เจ้าชายอโลอิส มกุฎราชกุมารแห่งราชรัฐลิกเตนสไตน์ทอดพระเนตรวัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระบรมมหาราชวัง เวลา 16:15 น.เจ้าชายอโลอิส มกุฎราชกุมารแห่งราชรัฐลิกเตนสไตน์เสด็จพระราชดำเนินยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามซึ่งตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นนอกของพระบรมมหาราชวังทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างพระบรมมหาราชวังและกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีพุทธศักราช 2325 โดยมีพระราชประสงค์ให้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ตามโบราณกาลกล่าวไว้ว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปที่พระอินทร์และพระวิษณุกรรมจัดหาลูกแก้วมาสร้างองค์เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึง7พระองค์จึงถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย นอกจากนี้เจ้าชายอาโลอิส มกุฎราชกุมารแห่งราชรัฐลิกเตนสไตน์ยังทรงชื่นชมในความงามของหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทซึ่งมีการก่อสร้างและออกแบบที่ผสานสอดคล้องกันระหว่างสถาปัตยกรรมไทยและยุโรปได้อย่างสง่างามประกอบด้วยพระที่นั่งมูลสถานบรมอาสน์พระที่นั่งเทวราชอุปบัติพระที่นั่งดำรงสวัสดิ์อนัญยวงศ์และพระที่นั่งนิพัฒพงษ์ถาวรวิจิตร
เจ้าชายเฮนริกแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังต่อไปนี้ เวลา 6:40 น.เจ้าชายเฮนริกแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กเสด็จพระราชดำเนินถึงโรงแรมโอเรียนเต็ลซึ่งเป็นที่ประทับ จากนั้นเวลา 11:20 น.ได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับเรือซึ่งบริษัทเมอร์สจัดถวายทอดพระเนตรทัศนียภาพทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดจนสภาพวิถีชีวิตของคนไทยที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาการขนส่งทางเรือการจราจรทางน้ำรวมทั้งสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีอายุและรูปแบบการก่อสร้างที่แตกต่างกันอาทิสะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกสะพานพระปิ่นเกล้าและสะพานพระราม 8ต่อจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทยทรงร่วมฉลองในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพเจ้าชายเฮนริกพระราชสวามีในสมเด็จพระราชินีนาถมาร์เกรเธอร์ที่2แห่งเดนมาร์กพระราชสมภพเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2477 ณ เมืองทาแลง สาธารณรัฐฝรั่งเศส ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชากฎหมายและรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยซอร์บอนกรุงปารีสเมื่อปีพุทธศักราช 2500 ทรงได้รับการสถาปนาเป็นเจ้าชายแห่งเดนมาร์กภายหลังการอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงมาร์เกรเธอร์มกุฎราชกุมารีแห่งเดนมาร์กเมื่อปีพุทธศักราช 2510 ซึ่งต่อมาได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีนาถมาร์เกรเธอร์ที่2เจ้าชายเฮนริกแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรไทยเป็นการส่วนพระองค์เมื่อเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2542 โดยได้ทอดพระเนตรอุทยานแห่งชาติห้วยขาแข้ง จากนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2544 เสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีนาถมาเกรเธอร์ที่ 2 แห่งเดนมาร์กในฐานะพระราชาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงร่วมในโครงการคืนช้างสู่ป่า ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเป็นผู้ริเริ่ม โดยได้ทรงปล่อยช้างบ้านจำนวน1เชือกคืนสู่ป่า
ประชาชนทั่วทุกสารทิศร่วมชมนิทรรศการและการจุดพลุเฉลิมพระเกียรติในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ที่อาคารมนุษยนาควิทยาวัดบวรนิเวศวิหาร ประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลเข้าชมงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ซึ่งจัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมชื่นชมในพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงผนวดด้วยวิธีการนำเสนอที่น่าสนใจโดยวิธีการนำเสนอแบ่งการจัดแสดงออกเป็น2ส่วน คือส่วนนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ประกอบด้วยพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ ตามรอยพระบาท เสด็จทั่วหล้า ประชาราษฎร์ร่มเย็น พระมหากษัตริย์ผู้ทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรม พระผู้ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก และห้องฉายภาพยนตร์เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวด นอกจากนี้ยังมีการจำลองห้องที่ประทับณพระตำหนักปั้นหยา เครื่องอัฐบริขารขณะทรงผนวด พระบรมฉายาลักษณ์ภูมิพโลภิกขุ และสวนนิทรรศการพระกรณียกิจสมเด็จพระสังฆราช และเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ทั้งนี้ประชาชนสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ ที่ Impact เมืองทองธานี ประชาชนหลั่งไหลเข้าชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีในวันสุดท้ายกันอย่างเนืองแน่น ประชาชนหลายพันคนรอเข้าชมงานตั้งแต่เช้าตรู่วันนี้ จนเจ้าหน้าที่ต้องเปิดให้เข้าชมก่อนเวลาที่กำหนด นอกจากนี้ประชาชนส่วนหนึ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัด และส่วนหนึ่งเข้าชมมากกว่าหนึ่งรอบ แต่ทุกคนต่างร้อยเรียงดวงใจ บันทึกภาพความประทับใจเป็นที่ระลึก และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็ดีค่ะรู้สึกแบบ เหมือนแบบทุกคนก็มาในงานนี้ก็ มา ก็ไม่รู้สิพูดไม่ออกมันตื้นตันรู้สึกว่าในหลวงเก่งจังเลย
ตื้นตันนะครับมันรู้สึกแบบ
ขอบคุณแทนทุกๆคนเนาะว่าเหมือนท่านก็
คนไทยโชคดีอะครับ ที่มี ในหลวงทรงงานหนักแล้วก็ แบบไม่มีที่ไหนเหมือนนะครับ แล้วก็ เป็นตัวอย่างให้กับ ทุกๆคนได้นะครับ ว่า ท่านทำงานหนักจริง ๆ แล้วก็เพื่อทุกๆคนนะครับ
ก็เลย ก็เพิ่งจะมาวันนี้เป็นวันสุดท้ายบอกยังไงยังไงต้องมาให้ได้นะถ้ามาไม่ได้เดี๋ยวเสียใจแย่เลย ร้องไห้ตลอดเลยค่ะปลื้มมากเลยค่ะ
ค่ะ รู้สึกปลาบปลื้มใจค่ะที่
เข้ามาดูทีแรกก็ร้องไห้
ได้ มีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ <laughs> ได้ดูได้ชมพระบารมีของพระองค์นะคะ
รู้สึกว่าภาคภูมิใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นพลังของปวงชนที่ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ เลยค่ะ ที่ มีต่อองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ นะคะ แน่นมากค่ะ มาแล้วไหลไปได้เลยหลาย ๆ จุดนะคะ
ส่วนกิจกรรมเขียนคำถวายพระพรบนใบไม้แห่งต้นใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารมีประชาชนเป็นจำนวนมากร่วมใจกันถวายพระพรชัยมงคลพร้อมกับจะดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทเพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ
แนวคิดของท่านแล้วก็
การใช้ชีวิตเนาะการใช้ชีวิตแบบที่ท่านอยากให้พวกเราเป็น
นั่น
พอเพียง
ก็อยากให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง
ก็คงทรงให้พระในหลวงมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงสมบูรณ์ครับ
นิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีประชาชนเข้าชมงานกันเป็นจำนวนมากทุกวัน ซึ่งยังคงต้องการให้ขยายเวลาการจัดงานออกไปอีก อย่างไรก็ตามจะมีพิธีปิดงานในค่ำวันนี้ และจะได้คัดเลือกสถานที่สำหรับจัดนิทรรศการถาวร เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมีต่อไป ค่ำวานนี้มีการจุดพลุเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีเป็นวันที่ 2 โดยจุดจากเรือกลางลำน้ำเจ้าพระยาระหว่างสะพานพระพุทธยอดฟ้าและสะพานพระปิ่นเกล้าพลุชุดนี้ประเทศญี่ปุ่นส่งมาเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลของชาวไทย การจุดพลุใช้เทคนิคการยิงแบบต่อเนื่องทุกวินาทีจำนวน 20,000 นัดเพื่อให้พลุที่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ามีความสูงลดหลั่นระดับกันสามารถมองเห็นเป็นภาพต่างๆสีสันสวยสดงดงามและเคลื่อนไหวได้คล้ายมีชีวิต พลุที่สูงที่สุดอยู่ในระดับ 150 เมตรสร้างความประทับใจแก่ประชาชนเป็นจำนวนมากที่เดินทางไปชมในบริเวณสองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาและอาคารบ้านเรือนในบริเวณนั้น นอกจากนั้นภาพงดงามที่ปรากฏบนท้องฟ้ายังดึงดูดความสนใจของประชาชนที่ขับรถยนต์อยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาและบนทางด่วนสายต่างๆจนพากันจอดรถเพื่อชมความงามของพลุชุดนี้ทำให้การจราจรติดขัดอยู่เป็นเวลานาน ส่วนในค่ำวันนี้เวลา 20:30 น.จะมีการจุดพลุเฉลิมพระเกียรติเป็นวันที่ 3 ที่บริเวณสนามม้านางเลิ้งเป็นพลุจากญี่ปุ่นที่ส่งมาร่วมเฉลิมฉลองจุดเด่นคือความสูงที่จะพุ่งสูงกว่า 300 เมตรมีตัวเลข 60 ทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกและที่สำคัญพลุชุดนี้จะย้อมท้องฟ้ายามค่ำคืนให้เป็นสีเหลืองทองอันเป็นสีประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สำคัญการชมพลุชุดนี้ให้สวยงามควรอยู่ห่างจากบริเวณที่จุดพลุ 1 กิโลเมตรขึ้นไป